สวัสดีค่ะ FC ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆเป็นฟอร์มกอบ้านพี่พรทิพย์นะคะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยคือเป็นไก่สุกสงวนเป็นบอนเก่าเป็นบอนโบราณเรานะคะ พวกไก่สุกสงวน ทศกัณฐ์แล้วก็หงเหิน คือเป็นบอนเก่าๆเราอะไม้เขาจะเป็นสูงพี่พรทิพย์เขาจะสูงลักษณะเขาน่าจะสวยมากใช่
ใช่ค่ะ
แล้วสมัยก่อนนะไม่ใช่สมัยก่อนเลยคือตอนที่บอนใหม่ๆอะ นางไหมรู้ไหม สูงเท่าเคียงเอวพี่พรทิพย์อะของป้าแมวอะ
โอ้โห ราคาก็
ความสูงของเขานะคะ FC นี่คือป้าแมวพูดให้ฟัง สูงเคียงเอวจริงๆนะคะคือนางไหมกับพระนครเนี่ยนี่เรื่องจริงเลยเดี๋ยวนี้มา คือผ่าหัวมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะเขาก็จะเตี้ยลงไปเนาะเหมือนเราตัดตอนนะแต่ว่าถ้าเขาหัวใหญ่ขึ้นแล้วถ้าเราปลูกลงดินนะเขาจะสูงมากนะคะนี่คือเป็นบอนโบราณนะคะ FC เป็นบอนเก่าดั้งเดิมเลยนะคะเนี่ยอันนี้เป็นบอนที่สวยมากค่ะกัดสีนะครับเดี๋ยวป้าแมวฝากเบอร์ก่อนพี่พรทิพย์เดี๋ยวป้าแมวจะคุยเรื่องไอ้เนี่ยบอนเก่าๆพี่พรทิพย์มีพอดีเลย นี่นะคะ เบอร์พี่พรทิพย์ค่ะ add ไลน์โทรหาพี่พรทิพย์ได้นะคะ วันนี้พี่พรทิพย์ก็มีค่าจัดส่งนะคะ แบบโอน 40 บาทนะใช่ไหมพี่พรทิพย์
ใช่ค่ะ
โอน 40 บาท กี่กระถางก็ได้นะคะ 40 บาทนะ แล้วถ้าเหมาเหมาอยู่ที่ 60 บาทนะคะ 60 บาทคือนี่เป็นปลายทางนะปลายทางคือ 60 บาทค่ะ กี่กระถางก็ได้นะคะ FC นะนี่นะคะวันนี้พี่พรทิพย์มันมีบอนเก่าหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ FC อันนี้คือตรงหน้าป้าแมวเนี่ย ไก่สุกสงวนพี่พรทิพย์ราคาเท่าไหร่เนี่ย
100 บาทจ้ะ
100 บาทนะคะ FC เนี่ยนะคะ แล้วพี่พรทิพย์เขาแพ็คส่งอย่างดีทุกท่าน ทุกท่านแพ็คส่งอย่างดีหมดนะคะ FC นะเนี่ยสวยมากนะคะค่ะแล้วมาต้นนี้นะคะ เป็นบอนเก่าเนาะ นี่ค่ะ อีกต้นหนึ่งเห็นไหมคะใบเขาจะไม่เหมือนฮกหลงนะคะ FC ฮกหลงอ่ะขอบใบเขาจะไม่ในใบเขาจะไม่มีจุดลักษณะนี้นะคะเขาจะเป็นพื้นชมพูไปเลยนะคะ นี่นะคะ นี่เป็นใบใหม่ของเขามานะคะ อันนี้ชื่อว่า
นารายณ์เรือนภพค่ะพี่แมว
นี่นะคะ นารายณ์เรืองภพนะคะ
เป็นไม้ที่หายาก
ใช่ของป้าแมวอ่ะ ตอนนี้ยุบหมดแล้วพี่พรทิพย์
ใช่หายากมาก
เท่าไหร่คะต้นนี้
เอาไป150 บาทค่ะพี่แมว
นี่นะคะ150 บาทค่ะ มีกระถางเดียวด้วย
ใช่ค่ะแบ่งให้กระถางเดียว
นี่นะคะ FC มีกระถางเดียวด้วยนะคะ150 บาท ถือว่าถูกมากๆนะคะ แล้วมาต้นนี้ค่ะ ต้นนี้
อันนี้จะมีขุนศรีคชคง
จ้ะอันนี้คือขนสีเขาจะคงนะคะ FC
ค่ะแล้วก็จะมีไก่ทองประเสริฐ
โอ้เป็นฟอร์มกอเลย
ค่ะอันนี้หลวงตาเมืองค่ะ
จ้ะฟอร์มกอ
เอาไป150 บาทเหมือนกันค่ะพี่แมว
นี่นะคะ 150 บาท แล้วต่อมานี่ค่ะ FC เป็นบอนเก่า บอนเก่านี่กัดสีสวยนะคะ นี่คือเพชรพันล้านนะคะ เพชรพันล้านเป็นฟอร์มกอ ในกระถางเนี่ยประมาณนี่ให้ดูเลยนะ5 ถึง 6 ต้นนะคะ นี่เขาก็เริ่มแทงหน่อมาอีกแล้วนะคะ นี่นะแทงหน่อขึ้นมานะคะ ก็150 บาทเท่ากันนะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ พี่บันทิพย์ นี่นะคะ FC นี่นะคะสวยๆทุกต้นนะคะ เป็นไม้เก่านะคะ เป็นไม้โบราณนะ ค่ะนี่เป็นไม้ที่ตั้งชื่อมาใหม่ แต่ก็เป็นบอนที่เก่าๆแล้วนะคะ ไม่ใช่เป็นบอนใหม่ๆไม่ใช่นะคะ เป็นบอนยิ่งเก่ายิ่งสวยนะคะ แต่ละสายพันธุ์จะไม่เหมือนกันนะคะ FC ค่ะแล้วเรามาเริ่มต้นนี้เลยพี่พรทิพย์
อันนี้ปักษาพนาวันค่ะพี่แมวเอาไป100 บาทจ้า
ค่ะ เป็นบอนกาบและสวยมากนะคะ ปักษาพนาวันค่ะ กระถางละ100 บาทจ้ะมาต้นนี้จ้ะ
ทรัพย์คูณผล100 บาทค่ะพี่แมวด่างสวย
ด่างสวยใช่100 บาทเหรอ
ใช่ค่ะ
จ้ะเอาต้นนี้ก่อนจ้ะ
เทพหูยานเอาไป150 บาท
จ้ะโอ้โหแล้วมันนี่เราใช่เทพอัปสราไหมเนี่ย
ไม่ใช่พี่แมว
อะไรเอ่ย
มณีนาคราชค่ะ
เลอสวยจังเลย
ใช่ตัวแผงด่างสวย
เท่าไหร่เอ่ย
เอาไป250 บาทค่ะ
จ้ะ
องค์หญิงทอฝันเอาไป80 บาทค่ะพี่แมว
มีทั้งหมด3กระถางจ้ะ
ไอ้เก้าทับค่ะเอาไป100 บาท
จ้ะเก้าทับเนี่ยเขาจะด่างสวยมากเลยนะคะ FC นี่คือบอนด่างนะ
อันนี้ไซส์ใหญ่แล้วนะพี่แมวไม่ใช่เล็ก
ใช่ใช่ไซส์แม่พันธุ์หมดแล้วอ่ะมาต้นนี้จ้ะต้นนี้
เศรษฐีริมนาค150 บาท
จ้ะต้นนี้จ้ะ
สีคุณปื้ม80 บาทค่ะ
จ้ะ
เจ้าสาวเอาไป100 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะต้นนี้ค่ะ
พาฝันค่ะเอาไป80 บาทค่ะ
จ้ะ
อันนี้มังกรทอง100 บาทค่ะพี่แมว
ค่ะมังกรทองนะคะ มีทั้งหมด4กระถางจ้ะ ใช่ไหมพี่ทิพย์
ใช่ค่ะ
100 บาทเนาะ
ใช่ค่ะ พรเจ้าสัวค่ะเอาไป70 บาทอยู่ในกระถาง4 นิ้วแต่สวยด่างสวยมากเลยนะ
ด่างสวยค่ะของเจ้าสัว70 บาท
ไอ อสงไขยค่ะ70 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะ
อันนี้จะเป็นไผ่ ผันสิริค่ะพี่แมว
จ้ะ
เอาไป120 บาท
สีกัญจนา
สีกาญจนาเจน2เอาไป130 บาทค่ะ
จ้ะ
มณีแม่ขลาค่ะพี่แมวเอาไป100 บาท
จ้ะต้นนี้นะจ๊ะ
อันนั้นสีคุณปื้มค่ะเอาไป180 บาทค่ะ
เนี่ยนะไม่ใช่
เอ้ ย
สีเลือกงาม
สีเลิกงาม
จ้ะ
180 บาท
สีเลือกงาม180 บาทจ้ะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นจันกระจ่างค่ะจันกระจ่างเอาไป100 บาท
จ้ะ
อันเพชรจรัสแสง100 บาทจ้ะ
จ้ะต้นนี้ค่ะ
มงคลจักรวาลค่ะเอาไป550 บาทค่ะ
จ้ะเป็นบอนด่างที่สวยนะคะแล้วใบเรียวยาวแหลมสวยมากนะคะมงคลจักรวาลจ้ะ
อันนั้นดาราจักรวาลค่ะพี่แมวเอาไป450 บาท
จ้ะด่างสวยมากค่ะไซส์แม่พันธุ์จ้ะ
ใช่ค่ะ ซับลุ่งโลดค่ะ450 บาทค่ะ
นี่นะคะ ดูใบเขาสิคะเขาจะสวยนะคะ ตัวนี้
มณีล้อมเพชรค่ะพี่แมวเอาไป130 บาทจ้า
จ้ะ
อันนั้นจะเป็นปิ่นมงคล 100 บาทจ้ะ
จ้ะ 100 บาทนะคะ
อุตสามณี200 บาทค่ะ
มาต้นนี้จ้ะ
เพชรอุดมทรัพย์100 บาทจ้ะ
โอ้โหอะไรเนี่ยสวยจัง
เกาะเกร็ดค่ะพี่แมวเอาไป130 บาทค่ะ
จ้ะต้นนี้จ้ะ
นางมณีวาสนา100 บาท ตีเพชรค่ะ100 บาทจ้าสวยแล้วนะ
จ้ะ สวยแล้ว
อันนี้ลูกไม้ค่ะพี่แมวเอาไป80 บาทค่ะ
จ้ะ
ไอ
อะไรเอ่ย
แสงทองคำค่ะ
จ้ะ
แผงมาจากไอ เศรษฐีสุพรรณใช่พี่แมวเอาไป130
เศรษฐีสุพรรณใช่
บาทค่ะ
จ้ะ
เศรษฐีเงินล้าน130 บาทค่ะ
จ้ะ
อันนี้จะเป็นเดี๋ยวดูป้ายกันนะ อันนี้จะเป็นเจ้าชายมาวินค่ะพี่แมวเอาไป150 บาทค่ะ
จ้ะต้นนี้จ้ะ
ตัวนี้จะเป็นทับทิมสุวรรณค่ะเอาไป150 บาทเหมือนกันค่ะ
จ้ะต้นนี้ค่ะ
ไอ ศิลาจักรพรรดิค่ะพี่แมวเอาไป200
จ้ะ
บาทค่ะมี2 กระถาง
จ้ะ มีสองกระถางนะคะแล้วต้นด้านในล่ะ
ใช่ค่ะ เมืองนครชุมเอาไป150 บาทค่ะ
จ้ะ
กำปั่นทองค่ะกำปั่นทองเอาไป150 บาทมีอยู่3กระถางค่ะพี่แมว
นี่นะคะด่างสวยๆนะคะกำปั่นทองมาต้นนี้จ้ะ
ใช่ค่ะ สาวนครชัยศรี100 บาทค่ะ
จ้ะนพเก้าจ้ะ
นพเก้าเอาไป100 บาท
นี่นะคะสวยๆเลยนะคะ ด่างสวยนะคะไซส์แม่พันธุ์หมดแล้วจ้ะนพเก้านะ
อันนี้ก็สาวนครชัยศรีค่ะพี่แมว
ต้นนี้จ้ะ
เดซินี่ค่ะเดซินี่เอาไป150 บาทค่ะ เดซินี่เหมือนกันค่ะพี่แมว
ข้างในเหมือนกันเหรอ
อันนั้นจะเป็นราศีมีนค่ะราศีมีนไซส์นี้เอาไป350 บาท
จ้ะ
มณีรัศมีค่ะ100 บาทจ้ะพี่แมว
จ้ะต้นนี้จ้ะ
มณีมรกต150 บาท
โอ้โหนี่ไซส์ใหญ่มาก
ค่ะแดงอันดาค่ะพี่แมวด่างสวยด้วยนะเนี่ย
ใช่ใช่เท่าไหร่อ่ะ
ค่ะเอาไป150 บาทค่ะมีอยู่2 กระถาง
ใหญ่มากเลยมีสองกระถางนะคะ FC
ใช่ข้างใน1กระถาง
นี่นะสวยมากๆจ้ะวิดีโอคอล add ไลน์หาพี่พรทิพย์ได้เลยนะคะ จ้าต่อมาด้านนี้นะคะ FC สวยๆเลยค่ะโอ้โหต้นนี้ชื่ออะไรพี่พรทิพย์สวยจัง
ต้นนี้จะเป็นปราสาททองค่ะพี่แมว
ปราสาททองกระดูกใบเขาสวยมากนะคะเท่าไหร่จ๊ะ
ค่ะ 70 บาท
นี่นะคะ70 บาทจ้ะสวยๆเลยต้นนี้จ้ะ
ไอ อะไรนะ กาบพิพัฒน์พงษ์
นี่ก็ลืม จ้ะ
100 บาทค่ะ
ต้นนี้จ้ะ
เทพทรงศิลป์
จ้ะ
ค่ะ100 บาท
ต้นนี้จ้ะ
มหาไทยค่ะ100 บาทจ้า
ต้นไหนละจ๊ะ
โวเคโนค่ะ100 บาท
โอ้โหอันนี้ก็ยังสวยเลยเนาะ
ดาราค่ะ150 บาทค่ะ
จ้ะดารานะคะ
ศิลาหุ้มทอง80 บาทค่ะพี่แมว
ด่างสวยๆเลยค่ะ
เศรษฐีพันล้านค่ะ100 บาทค่ะ
มีทั้งหมด3กระถางนะคะมีน้องออกมาแล้วนะคะ
เยอะเลยนะคะพี่แมวเป็นกระจุกเลย
นี่ ใช่ใช่เป็นลูกนะมีลูกออกมาหมดแล้วนะ
ค่ะ
ต้นนี้จ้ะ
ไอ เทวกรรมรังรักค่ะพี่แมว
จ้ะ
100 บาท
จ้ะต้นนี้จ้ะ
บัวกันหาค่ะ100 บาทจ้า
นี่นะคะสวยๆเลยบวกกันหาในข้อด่างนะคะ FC ไม่ใช่ไม่ด่างนะคะด่างจ้ะ100 บาทนะหนู
ใช่ค่ะ
จ้ะ
เรืองพระนารายณ์ค่ะเอาไปอยู่ที่
เท่าไหร่เอ่ยสวยจังเลย
เอาไป90 บาทค่ะพี่แมว
90 บาทนะคะเหลืองพันนารายณ์นะเวลากัดสีมาเนี่ยเห็นเป็นไม้เขียวอย่างนี้นะคะสวยมากจ้ะ
อันนี้จะเป็นหงส์ดารุณ100 บาท
จ้ะ
ซับพูนผลค่ะพี่แมวเอาไป100
จ้ะ
บาทจ้า
ด่างซะหูเนาะสวยมากๆเลยต้นนี้ล่ะจ๊ะ
เจ้าพญานาหมื่นค่ะไซส์นี้เอาไป100 บาทค่ะ
จ้ะ
สุพรรณหงษ์130 บาทค่ะ
ต้นในจ้ะ
ขัดสมาธิค่ะ100 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะ วิมานดินไหม
วิมานดิน100 บาทมีลูกเต็มเลยนะพี่แมว
จ้ะ ใช่ใช่ไม่หยิบเนี่ย เอาไว้เถอะอ่ะต้นนี้เหรอ
ไอ เทพจุติค่ะเทพจุติเอาไป100 บาท
โอ้นี่ฟอร์มกอเลยอะไรสวยจัง
เหมืองทองคำค่ะพี่แมว150 บาท
150 บาทค่ะเหมืองทองคำนะคะเป็นฟอร์มกอใหญ่ๆแล้วอยู่ในกระถาง5 นิ้วจ้ะ
ด่างสวยมากเลยนะพี่แมว
ใช่ใช่150 บาทนะคะ
ไอ
เทราปตี
เทลปตี100 บาทจ้า
จ้ะมี2กระถางค่ะเทราปตีจ้ะ
มัจฉานุค่ะ100 บาท
จ้ะโอ้โหนี่ละหนู
ชาละวันค่ะพี่แมวเอาไป130 บาทค่ะเป็นฟอร์มกอนะพี่แมว
ค่ะค่ะในกระถางมี2ต้นนะคะ2ต้นเป็นฟอร์มกอสวยๆเลยค่ะ130 บาทจ้ะชาละวัน
ค่ะอยู่ในกระถาง6 นิ้ว
มาด้านนี้ก่อน
คาดบางแก้วค่ะพี่แมวเอาไป100 บาท
จ้ะนี่นะคะมี2กระถางนะคะด้านในจ้ะ
หอกสัตตโลหะ50 บาทค่ะ
โอ้โหนี่ก็ไก่นะหนูเอาออกนอกตู้เลยสวยจัง
ไก่
มาเหสวน
มเหสวนค่ะไก่มเหสวนเอาไป100
จ้ะ
บาทค่ะพี่แมว
จะเป็นฟอร์มกอนะคะไม่ใช่ต้นเดียวนะ
ใช่ค่ะ
เอาต้นนี้ก่อน
ขัดสมาธิไซส์นี้เอาไป50 บาท
จ้ะต้นนี้จ้ะ
ณเมืองนนท์70 บาทค่ะ
อันนี้
อันนี้จะเป็นพญาชาละวันค่ะเอาไป50 บาทค่ะ
จ้ะต้นนี้ค่ะ
มหายมยักษ์ค่ะพี่แมวเอาไป100
จ้ะ
บาท
จ้ะต้นนี้จ้ะ
อันนี้จะเป็นเก๋อจันค่ะพี่แมวเก๋อจันเอาไป100 บาทจ้า
ชื่อแปลกๆเนอะแล้วใบเขาจะเป็นสีอะไรอ่ะ
มันจะกัดคล้ายฮกหลงแต่ว่าจะใบเรียวยาวหนูมีรูปแม่อยู่ค่ะ
พี่พรทิพย์ขอดูรูปแม่หน่อยสิ
ได้พี่แมว
เก๋อจันนะคะใบจะเรียวยาวเหมือนฮกหลงนะเดี๋ยวดูรูปแม่เขานะคะอ๋อเป็นอย่างนี้เขาชื่อว่าเก๋อจันเนาะ
ค่ะ
FC เห็นไหมเนาะนี่นะนี่นะคะ เก๋อจันลักษณะนี้
ใครมีไลน์ก็ขอรูปต้นแม่ได้นะคะ
แต่ป้าแมวขายแต่ฮกหลงฮกหลงป้าแมวไม่รู้
มันจะใบเรียวยาวมันจะไม่เหมือนกันพี่แมว
ใช่ใช่ ใช่ใช่แต่ว่าเขาจะไม่เหมือนฮกหลงจริงอันนี้มีจริงป้าแมวขายไปในนามฮกหลงหมดเลยพี่พันทิพย์อ๋อ
ค่ะ
ที่ท่านที่มีแล้วก็เรียกเก๋อจันนะคะเปลี่ยนชื่อเขาด้วยเนาะแต่สวยมากนะพี่พันทิพย์อันเนี้ย
ค่ะ
เท่าไหร่ย้ำราคา
100 บาทค่ะพี่แมว
100 บาทนะคะ ต้นนี้ล่ะ
ไอ ซับดียิ่งค่ะเอาไป70 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะแล้วต้นข้างๆซับดียิ่ง
นกสุดแสวง50 บาท
จ้ะโอ้โหดูสิ
นางรากสดค่ะพี่แมว
โอ้โห
ไม่เล็กนะ
ใช่ใช่สวยมากเท่าไหร่คะเนี่ย
นี่ เอาไป70 บาทค่ะพี่แมว
ฟอร์มเบลเลอร์เลย
ถ้าใครรับเยอะก็ต่อรองกันได้นะคะ
ตอนนี้นี่สวยมากๆเลย ค่ะมาด้านนี้จ้ะ
ไออาจารย์มั่นค่ะ100 บาทลูกไม้100 บาทค่ะ
โอ้สวยจังเลยเนาะ
ไอยักษ์รามาศูนย์ค่ะ100 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะมี2ต้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ต้นนี้
สีบุรีรัมย์100 บาท
จ้ะต้นนี้ละจ้ะ
อันนั้นจะเป็นศรัทธาศูนย์ค่ะ150 บาทค่ะ
จ้ะมาด้านนี้
อันนี้จะเป็นสุนทรโวหา150 บาท
จ้ะ
ศิลา อันนี้
ศิลา
ศิลาเพชรพี่แมว 100 บาทค่ะมี
จ้ะ มีสองกระถางนะคะศิลาเพชร
อันนี้จะเป็นนินอายาลาค่ะพี่แมว150 บาทจ้า
จ้ะ
อะไรนะเทพประสิทธิ์ค่ะ100 บาท
จ้ะ
ชินบัญชร100 บาทจ้ะ
นี่นะคะ เป็นบอนสีพี่พรทิพย์สวยๆเลยนะคะ FC ชอบต้นไหนโทรหาพี่พรทิพย์นะคะ หรือชอบ
จัดส่งเป็นวันจันทร์นะพี่แมว
จ้ะเราจะส่งมาหรือชอบนางรากสดเทวี รีบโทรมานะคะ FC นี่ดูสิป้ายทุกต้นทุกกระถางค่ะ แล้ววันนี้ราคาไม้พี่พรทิพย์นะมีต้นใหญ่ ๆ แล้วก็ไซส์แบบแม่พันธุ์เลยเนี่ยหลวงปู่มั่นนะคะ FC ไม่ใช่มีต้นเดียวนะนี่นะเท่าไหร่นั้นเมื่อกี้ราคา
100 บาทจ้ะ
100 บาทนะคะ ขายแต่ต้องป้าแมวไม่ได้บอกนะคะ ของพี่พรทิพย์เขาจะเป็นฟอร์มโกนะนี่นะ100 บาทนะคะหลวงปู่มั่นจ้ะค่ะวันนี้ป้าแมวก็ขอสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขไปกับบอนสีสวยๆนะคะ FC อันไหนที่เขายุบหัวไปแล้วเราก็ปลูกใหม่ค่ะเขาจะสวยขึ้นมาอีกนะคะ ขอบคุณ FC มากๆค่ะ สวัสดีจ้า